เอายังเหรอ ไม่เห็นทักมาเลยทักมาในไหนอะครับ ในสแปมเหรอ ไม่ใช่ด้วย ไม่มีนะในสแปมแบบในนี่ ชื่อในเกมอะไรอะครับ อือหือ กูบอกเลยนะถ้าไอดีเนี้ยเป็นเดมอนแฝงนะ โอ้ยคิเมล่าสวนจัง เพเลิฟ พอยเลิฟพอยเลิฟ ไม่เห็นทักมาเลยปะ พอยเลิฟพอยเลิฟ ทักไปหาใครอะผมไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย ทักเพจอ๋อทักเพจโอเค แอดเดี๋ยวดึงให้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดึงให้แป๊บหนึ่ง บอทกูยิ้มเลย แล้วขออนุญาตเลยละกันจังหวะเนี้ยขออนุญาตไข่แพ็ค ละกันนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากจะได้แพ็คแบบถูกที่สุดนะขนาดนี้นะครับก็จะเป็นแพ็ค ผู้เล่นใหม่นะครับรายวันนั่นเองนะครับแพ็คแรก135 บาทนะครับ คุณจะได้เพชรทั้งหมด 1,000 แล้วก็เวลาเราเอาตัวเพชรเนี่ยไปแลกเป็นจี้นะครับจะได้ฟรีอีก10จี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแพ็คอื่นเยอะแยะมากมายนะครับที่เพื่อนๆ ทราบนะครับก็สามารถทักมาในแฟนเพจได้ครับผมนะครับ กดมือแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะคนดูขออนุญาตกดมือก่อน เชี่ยแม่งไม่มีดึง สวย โอเคออโต้ได้นะครับ ดึงไปแล้วนะครับดึงไปแล้ว ขอแป๊บนึงนะแพ็ครายวันถ้าซื้อแค่แพ็คแรก เวลาซื้อที่บวกครับ เรียบร้อยเนาะ อาจจะช้านิดนึงนะคนดูแต่ว่ามันชัวร์ผมก็ไม่ได้อยากปั้นมอนเยอะหรอกเอาเป็นคุณปั้นมอนเยอะกว่าจะปั้นมาปุ๊บถ้าปั้นมาแล้วใช้ได้แค่ลงหอ คอนเทนต์อื่นใช้ไม่ได้ผมก็ไม่ปั้นนะเว้ยมันเปลืองทรัพยากรครับบ้านเด็กทรัพยากรหาน้อยหาได้น้อยนะครับ สู้เราเล่นมอนบ้านๆแล้วก็ถ้าเรามีเวลาก็ค่อยเล่นครับ ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งนานคอนเทนต์เข้าอ่ะ มอนมันเริ่มเฉพาะเจาะจงนะครับมอนบางตัวปั้นเฉพาะฟิกวอลก็มี ผมก็เลยมองว่าอย่าหาปั้นตัวที่มันไม่ค่อยได้ใช้เลยดีกว่าพาดินยังได้ใช้นะพาดินมันเป็น monster field ไงเราหาได้อยู่แล้ว แต่ช้าหน่อยนะแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า ถึงชั้นไอ มันชื่อไอราคาน่ะ มันจะสวนเราทุกดอกหรือเปล่ามีใครรับอาจารย์ได้บ้าง มันรับยังผมยังรับไม่ได้ครับผมต้องรออีกหนึ่งวันน่ะผมเพิ่งจะเวล50เมื่อไม่นานมานี้เอง บอทเยอะเนาะแชทกู แม่งแชท99ย้ายแนวอยู่เนี่ย บอทเก่งจริง ปาหมวกแล้วน่าจะว่างหนึ่ง เนี่ยลองขอช่องแชทดูนะครับ ตึง <coughs> ตันให้ได้ ออโต้ครับ แต่หอเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากกับ ID เด็ก มันก็ไม่นานหรอก เอาจริงๆ ถ้าเราไม่ใช้มอนบ้านๆนะ ถ้าผมเอาพูดตรงๆนะ ถ้าผมไปใช้พวกผัวน้ำอะไรเงี้ย มันจบไปนานละ <laughs> แต่ผมอยากจะตัดวิดีโอพวกนั้นไปอัพลงช่องเพื่อได้ให้คนที่แบบ ไม่ผ่านแล้วก็ไม่มี monster แบบไม่บ้านๆอ่ะ ได้ลอกตามกันประมาณนั้นแค่นั้นเองครับ เอาจริงผมจบไปนานแล้วล่ะ ถ้าผมไม่มาลีลาอย่างเงี้ย ไอชั้น 87 ผมก็ต้องทำมอน ใช่ไหมทำมอนมาตัวหนึ่งเฉพาะ นะครับ ทำแบบพาลาดินมาเล่นเลย อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ชั้น คือบางชั้นก็จะเป็น monster เฉพาะทางเลยนะครับ ความเป็นยิงด่านเนี้ย <laughs> ด่านเนี้ยใช้คาวได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งเป็นมาร์ฟก็ได้ครับเลอะเทอะ คาแฟนด้าไฟเอาไปจิ้มหนอนลมได้ไหมครับ ได้ไหม ได้แต่ไม่แรงมากครับ มันก็แรงเท่าที่เราแรงไหว แนะนำเป็นพวกอินุอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ Rune เมื่อกี้ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อีฟิตนะครับใส่ rune มั่วนะครับ <laughs> เน้น ทำ damage แล้วก็เลือดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มี speed นะครับ ATK ไม่ต้องไปทำมันนะครับ ส่วนตัว Paladin นะครับ เลือด 20,000 นะครับ def 600 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเม็ดนี้จะใส่เป็นแม่นยำเพื่อที่จะให้มัน provoke ติดสำคัญมากนะเรื่องของการ provoke ติดไม่ติดเนี่ย ถ้าไม่ติดเนี่ยสำคัญเลยก็คือมันอาจจะหลุดไปตีตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าปกติมันจะตีธาตุแสงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น provoke ช่วยในการแบบกันพวกแบบ DK ลมหลุดมาตีตัวอื่นประมาณนั้นครับผมนะครับ speed ไม่ต้องเยอะเพราะว่าตัวมันจำเป็นต้องมีเกาะ ให้ชาวบ้านเขาตีนะครับ ยิ่งถ้ามันวน turn ได้ไวมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็มีโอกาสทำให้คือลงดันเนี้ยมันติดตรง DK ลมครับทำ speed ล้านหนึ่งยังไงก็ speed เท่ากันอยู่แล้วนะครับ speed เลยไม่จำเป็นในดันสุดท้ายนั่นเองนะ ก็ กิฟฟอนผมไปแก้มาเป็น แม่นยำนะครับ crit rate crit dam แล้วก็เลือด สังเกตดูเลยนะครับว่าเลือดผมน้อยมาก เพราะว่า ใน phase ด่านสุดท้ายเนี่ยมันไม่ตีกิฟฟอนเราหรอกนะครับ มันจะไปตีตัวอื่นซะมากกว่านะครับ ก็เลยแก้เป็นประมาณนี้ นะครับ rune มั่วนอนนี้ ตัวสุดท้ายแวมผมจะทำเป็นแวม damage นะครับ ก็ HP ถ้าดูดีๆ HP น้อยจัดนะครับ มี def นิดหนึ่งแล้วก็ ตัว speed กับ crit rate crit dam เนี่ยจะเน้นเป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นี่ไงนะครับ rune ก็ rune บ้านๆนะครับ ถ้า rune ไม่บ้านมันจะเป็นแบบ rune set นะครับ คุณดูได้เอา เห็นไหมผมยังใส่มั่วซั่วอยู่เลยนะครับ บางอันยังไม่ตีบวกด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม 93